เป็นไงกันบ้างล่ะโยม ยังสบายดีกันอยู่ เราได้เกิดมาได้ตื่นมาเห็นโลกนี้อันสวยงามก็ถือว่าบุญของเราแล้ว บางคนหลับแล้วก็ไม่ได้ตื่น ไม่มีโอกาสได้มาเห็นโลกนี้ก็มี มานับถือศาสนาพุทธ เราก็ต้องมีความเข้าอกเข้าใจว่า โลกนี้อยู่บนความไม่เที่ยง มีอะไรบ้างที่อยู่กับเราตลอด เพื่อนฝูงที่เรียนด้วยกันอยู่กับเราไหม พ่อแม่ที่เคยอยู่กับเราอยู่ด้วยกันไหม ต้นไม้สิ่งปลูกสร้างที่เราปลูกไว้ อยู่ด้วยกันกับเราไหมตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรอยู่กับเรา ตลอดแม้แต่อย่างเดียว อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า เราอยู่กับความไม่เที่ยง เราอยู่กับความไม่แน่นอน ดูร่างกายของเราสิเมื่อก่อนเราเป็นเด็ก เราก็ผ่านความเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็เข้าสู่วัยชรา นี่เป็นเรื่องปกติ เราต้องทำใจได้บางคนหน้าตาเศร้าหมองแล้ว ก็ทำให้ใจวูบไปด้วย ฉะนั้นเมื่อเราไปนึกถึงว่าเมื่อก่อนเรารูปหล่อ ตอนนี้เราอายุมากวัยกลางคน เราก็นึกถึงว่าเราเคยผ่านวัยนั้นมาแล้ว และพวกเด็กๆเหล่านั้นต่อไปก็ต้องผ่านวัยอย่างเรา ต้องแก่ต้องชราอย่างเราบ้าง เหตุนั้นเราอยู่กับความไม่แน่นอนอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติก็แปลว่าเกิดตามธรรมดา เรามีสุขมีทุกข์มีความผิดหวังสมหวังก็เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นเราก็ทำบุญไว้ เวลาทำบุญเนี่ย เราก็อย่าไปนึกว่าไปไหว้พระทำบุญแล้วกลับมาขอให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เลย ถ้าโยมคิดอย่างนั้นก็ลองคิดดูรถโยมปลูกต้นไม้วันเดียวโยมกินได้เลย นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ เหมือนกับโยมทำบุญและอธิษฐานให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เลย เรียกว่าเป็นการขอร้องหรือขอวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนไม่ได้ก็ไปเคืองไปขุ่นมัว เราต้องทำไว้ก่อนมันถึงจะได้ มันถึงจะมี มันถึงจะเป็น บางคนก็มีบุญแต่วาสนาไม่มี วาสนาคือจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ได้สิ่งที่เกินคาดฝันที่มนุษย์เขาจะได้ นี่เรียกว่าวาสนา วาสนาแปลว่าได้มาอยู่ได้มาเป็น ฉะนั้นเราเกิดมาแต่ละคนเนี่ย หวังสิ่งต่างๆมากมาย หวังให้รวย หวังให้มีลาภ มียศ มีสุข มีสรรเสริญ ถ้าเราไม่ทำไว้ มันก็ไม่ได้ เหมือนกับต้นไม้ เราอยากจะกินผลไม้แต่เราไม่ปลูก เราต้องไปซื้อ ต้องคนมีบุญเท่านั้นที่มันจะถึงจะมีตังไปซื้อได้ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยจะต้องรู้จักมองหน้ามองหลังให้ดี แล้วก็อยู่ให้เป็นแล้วก็ต้องเย็นให้ได้ เพราะสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ มันมีทั้งคนที่มีกิเลสมากกิเลสน้อย ซึ่งทำให้เราเนี่ยยุ่งยากลำบากใจ จะเอาดังใจเราไม่ได้เลย คนที่มองข้างหน้าก็หมายถึงว่า เราเป็นมนุษย์เหมือนกันไปเห็นเขารวยกว่าสวยกว่าหล่อกว่า เราก็ไปดูว่าเออทำไมเขาดีกว่าเรา ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำบุญหรือทำบุญมาน้อย เราก็ต้องคิดว่าคนที่ขี้ริ้วขี้เหร่กว่าเราก็มี คนที่รวยกว่าเราดีกว่าเรา ก็มองไปดูข้างหลังว่าคนที่จนกว่าเราก็มี คนที่ลำบากลำบนกว่าเราก็มี หรือบางทีเราไม่มีอะไรเลย เราก็ไปนึกถึงว่าบางคนพิกลพิการเขายังทำมาหากิน หรือคนที่พิกลพิการก็ยังดีกว่าคนที่ยังเจ็บยังป่วยนอนบนเตียงซึ่งมี ร่างกายปกติแต่เจ็บแต่ป่วย หรือคนที่มีร่างกาย บกพร่องมีความเจ็บมีความป่วย มันก็ยังดีกว่าสัตว์เดรัจฉานซึ่งมีอายุน้อยกว่าเรา เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้กินอาหารดีๆมีรสเค็มรสเปรี้ยวมีเนื้อสัตว์มีผักหลายๆอย่าง แต่สัตว์บางชนิดนะเขากินแค่รสชาติรสเดียว บางชนิดไม่มีเนื้อก็กินไม่ได้ บางชนิดก็มีอายุอยู่เพียงแค่อาทิตย์เดียวเดือนสองเดือนก็มี ดูยังวัวยังควายมันกินหญ้ามันก็ถือว่าได้ของดีที่สุดของมันแล้วความตั้งใจความปรารถนาของมันก็คือได้กินหญ้างามๆมันก็อยู่ได้ หรือสัตว์บางชนิดเช่นแมลงวันมันได้ของเน่าของเหม็นมันก็พอใจของมันหรือสัตว์บางชนิดมันก็กิน ไม้ผุๆมันถือว่าอาหารของมันเยอะแยะพอใจอยู่ตรงนั้น ทั้งๆที่สิ่งอื่นที่ดีมีอยู่มากมายนี่เรียกว่าสัตว์มันมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราก็ต้องมีการพัฒนาด้านจิตด้านใจยกใจเราให้สูง ด้วยการทำบุญทำทานเราจึงจะได้สิ่งที่ดี ปัจจุบันนี้คนเราอยากได้ของดีแต่ไม่ทำบุญไม่ขวนขวาย เมื่ออธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานแล้วเราก็ต้องตั้งใจทำด้วย ไม่ใช่ว่าไปทำบุญอธิษฐานแล้วก็นั่งรอคอยโชคที่เราอธิษฐานมันก็ไม่ถูก นั่นไม่ใช่หลักทางพุทธศาสนา เราทำบุญเสร็จแล้วเราอธิษฐานต้องการปรารถนาสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูก แต่เราเองก็จะต้องทำด้วยเพื่อสนับสนุนแหล่งอธิษฐานของเราให้ประสบความสำเร็จ เหมือนกับเราจะไปตลาดเราอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าเราไม่ตั้งใจไม่ไปเดินหามันก็ไม่ได้หรอกรอให้แม่ค้ามาขายหน้าบ้านเรามันก็ได้แต่มันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากหรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้โดยยาก เราจะเองก็จะต้องไปเดินหาไปขวนขวาย มันจึงจะได้สิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการ ฉะนั้นถ้าเราอยากมีความร่ำรวยก็อย่าไปอิจฉาคนอื่น เห็นคนอื่นเขาร่ำรวย เห็นคนอื่นเขาได้ดี เราก็ยินดีด้วย หรือไปเห็นคนที่เราไม่ชอบ เขาประสบทุกข์ต่างๆ ก็ไปยินดีไปอนุโมทนาบาปของเขา เราเองอยากได้ดี เราจะได้ดีได้อย่างไร ในเมื่อเราปรารถนาให้เขาได้ในสิ่งที่ไม่ดีอยู่ ฉะนั้นเราอยากได้สิ่งดีๆ ก็พยายามให้สิ่งดีแก่คนอื่น ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลเจ้าวาดวัดป่าเลไลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่ ท่านได้เขียนกลอนบทสั้นๆว่าให้ดีเขาเราจึงได้ดี ฉะนั้นใครอยากได้ดีก็ควรที่จะต้องให้คนอื่นดีหรือยินดีกับคนอื่นด้วย เราจึงจะได้ดีเราจึงจะสมปรารถนาดังที่เราตั้งใจไว้ หรือที่พุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ให้สิ่งที่เลิศย่อมได้สิ่งที่เลิศอีก เหตุนั้นเราควรที่จะต้องให้สิ่งดีสิ่งงาม แก่บุคคลเหล่าอื่น ปรารถนาสิ่งดีสิ่งงามให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่น เราจึงจะได้สิ่งที่ดีงามตามที่เราตั้งใจไว้เจริญพร